เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PJY Gamer นะครับผมวันนี้เราอยู่กับลิโป้ฮีโร่ที่โหดมากๆใน meta แบนหกตัวแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลว่าทำไมนะครับ จังหวะนี้ขอจัดการกับนาตาย่าก่อน ฉันมี buff แดงนะเพื่อนนายก็จะเดินช้าๆหน่อยนะครับ ก็จะเหนื่อยๆแล้วเรียบร้อยครับ first blood ไปหนึ่งครับผมอ่าแล้วตรงนั้นนะครับเหมือนนิกจะไปป่วน buff แดงครับอ่าเรามี punish พอดีอ่ะเรียบร้อยอืมกดดันป้าฝั่งตรงข้ามครับ นี่แน่ลิโป้ต้นเกมมันโหดสุดๆไปเลยนี่แน่อ้าวเจ้าอยากจะมาท้าทายกับข้าอย่างนั้นเหรอตายซะอืมอืมอีกตัวก็แล้วกันหลอมๆไหมครับ จังหวะนี้ นี่ผมน่าจะตั้งชื่อคลิปประมาณว่าลิโป้ตัวสุดโหดในยุคแบนหกตัวนะครับอ่าคือยุคแบนสี่ตัวเนี่ยลิโป้ก็โหดอยู่แล้วนะครับแต่ว่ายุคแบนหกตัวเนี่ยลิโป้โหดคูณสองขึ้นไปอีกครับเพราะว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคือฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาจะแบนเอลสูอยู่แล้วใช่ไหมฮะคือลิโป้เนี่ยมันแพ้ carry อยู่แค่สองตัวครับเอลสูกับฮาเตะนะครับเมื่อฝั่งตรงข้ามแบนเอลสูแล้วเราก็แบนฮาเตะอีกตัวหนึ่งเรียบร้อยเลยครับพอเป็นฮีโร่แบบว่าไวโอเลตเทวนาถอะไรพวกนี้ครับลิโป้แบบตบสบายครับผมเนี่ยฮะฝั่งตรงข้ามเกมนี้มาเป็นไวโอเลตนะครับเรียบร้อยครับบัตรแบดนะฮะเออ คือพอฝั่งตรงข้ามแบนเอลสูเราแบนฮาเตะใช่ไหมครับคือมันจะเหลือ carry เล่นอยู่ไม่กี่ตัวครับทอนสลิม ยอนเทลอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นฮีโร่แบบยุคเก่าๆเนี่ยคือลิโป้เนี่ยสามารถล้วงได้แบบสบายมากๆเลยนะครับแบบไม่มีอะไรยากเลยนะครับสำหรับลิโป้นะฮะอ่าผมก็เลยแบบว่ามองว่าลิโป้เนี่ยตอนนี้เล่นค่อนข้างง่ายนะครับทั้งต้นเกมกลางเกมและ late game นะครับแต่ว่าก็ต้องใช้การแบนฮีโร่ที่แบบลิโป้ไม่ชอบออกไปนิดนึงนะครับผมอ่าตอนนี้ผมลง rank ก็แบบเล่นลิโป้บ่อยมากนะครับ แล้วคือแบบถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามแบนเอลสูปุ๊บผมแบนฮาเตะตามปุ๊บคือจบเลยฮะคือลิโป้แบบสบายๆเลยนะครับนี่เอาไป gank เลนล่างนะครับณจุดๆนี้อืมนิกฟิกจับครับจังหวะนี้อืมไปไหนเล่าเรียบร้อยขออีกตัวละกันขออีกตัวละกันอ่าเรียบร้อยครับผมอ่า ไปฟาร์มต่อกันดีกว่าครับยามศึกเรารบยามสงบเราฟาร์มนี่แต่ลิโป้เนี่ยก็ยังมีตัวอื่นที่แพ้อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นฟอเรนติโนอะไรแบบนี้นะครับผมก็ระวังไว้ด้วยนะครับอ่าก็คือหรือถ้าหมั่นไส้มากๆก็แบนฟอเรนทิ้งเลยก็ได้ครับอ่าผมบอกเลยว่าถ้าในเกมไม่มีฟอเรนเอลสูฮาเตะนะครับรับรองว่าเล่นสบายมากๆนะครับไม่กลัวซีซีด้วยนะครับแบบว่าวีลงวีล่าจูบมาหรือเตียวเซียนอะไรอย่างเงี้ยครับมีหน้าจะจับเราก็จับไม่อยู่นะครับเราแบบว่ากันซีซีค่อนข้างเยอะนะครับอ้าวนาตาย่าเธอมาทำอะไรแถวนี้อืมเธอจะฟิกไปไหนหรอเฮ้ยมันอึดจังเลยมีโล่ด้วยเรียบร้อยครับผมเอมิลี่เธอคือรายถัดไป จะหนีไปไหนล่ะจ๊ะอ่ะเรียบร้อย dominating เออวีร่าหนีไปซะอ่าไม่งั้นแกจะเป็นศพถัดไปนั่นเองอ่า ตามไปครับจังหวะนี้ เราขโมย blue มาได้หนึ่งแบบร้อมๆฮัตชา creep กลางก็ร้อมๆเช่นกันข้างบนนี้มีไหมครับอ่ามีให้เวทไหมเออไม่มีไม่เป็นไรกลับป่าฉันก็ได้นี่ร้อมๆไปครับเกมนี้ สบายๆนะครับถ้าดูจาก draft แล้วเนี่ยคือแบบฝั่งตรงข้ามเนี่ยค่อนข้างที่จะล้มผมค่อนข้างยากเลยนะครับ ไวโอเนี่ยถ้าของเท่ากันเนี่ยลิโป้ชนะทางอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไวโอเลตเนี่ยหนีลิโป้ค่อนข้างยากด้วยนะครับเพราะว่าลิโป้เนี่ยกระโดดได้ถึงสามรอบนั่นเองนะครับแต่ว่าไวโอเลตเนี่ยหนีได้แค่ครั้งเดียวฉันก็รอแค่ cooldown skill หนึ่งเท่านั้นแหละจึ๊บจึ๊บจับอ่ะเรียบร้อยจะตามฉันมาอย่างนั้นเหรอคิดผิดคิดใหม่ได้นะมอทอสอืมนี่แน่ เรียบร้อยครับผม double kill นี่ตอนนี้ยังเล่นสบายๆอยู่นะครับแต่ว่าลิโป้เนี่ยกลางเกมจะ drop ลงนิดนึงแล้วก็ late game drop ลงอีกประมาณนึงนะครับผม ซึ่งต้นเกมเนี่ยผมก็จะออกของโจมตีมาก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็น Spear ลองกินุสหรือว่าออมมิอาร์มนะครับแต่ว่า late game เนี่ยผมก็จะไปออกพวกของกันแล้วนะครับอย่างเช่นทรอยนะครับอย่างเกมนี้น่าจะต้องทรอยนะ <laughs> ฝั่งตรงข้ามเหมือนจะเล่นเวทเยอะเหมือนกันนะครับอ่าผมต้องมีทอยนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามเป็นไวโอผมน่าจะออกเชียร์ล้อต่อครับให้แบบว่าไวโอยิงเรามาแล้วไวโอก็ slow นะครับเราก็จะฆ่าไวโอได้ง่ายขึ้นไปอีกนะครับแต่จุดๆนี้อืม เราจะบุกฆ่าอย่างนั้นเหรออืมเดี๋ยวนะฮะ skill หนึ่งเล่นสักหน่อยก็ดีมั้งเรามีลูกแก้วนะฮะเล่นสักหน่อยละกันอุ้ยโดนป้อมเยอะไปมา <laughs> โดนป้อมเยอะไปฮะ เดี๋ยวเราจะตายคาป้อมซะก่อนนี่ Spirit Sentinel เกิดครับผม ฟาร์มไป อุ้ยได้ร้อยหนึ่งเลยเนี่ยโอ้โหได้ยี่สิบนะครับเป็นร้อยยี่สิบบาทนะครับ อย่างรวยนะครับนอนๆตรงนี้มีอะไรฮะ มี buff blue ครับผมชึบอืมต้องโดนฆ่าเวทแล้วล่ะ เอมิลี่ไปไหนนะเอมิลี่อยู่กลาง ร้อมๆสิครับอืมวิด้านขวา ผู้ชมครับคุณผู้ชมเห็นเลือดนาตาย่านะไหมครับอืมมันน่าน่าโดนมากๆเลย
สวัสดีครับ
น่าโดนมากๆเลยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้มาจากไหนโอ้ย ฉากนี้ผมบอกเลยว่าความหิวเป็นเหตุสังเกตไม่ยากบ้าจริง <laughs> หิวนาตาย่าไปหน่อยครับเมื่อกี้วีล่าจูบมาแล้วเรากด ulti ออกมาได้นะแต่ว่ามันยังโดนหนืดของนาตาย่าอยู่นะครับ ulti มันวิ่งหนืดมากก็เลยแบบไม่ไหวนะครับโดนป้อมยิงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไวโอเจ้าคิดดีแล้วเหรอจะตีป้อมของข้านะหืม โอ้โหดึงสวยครับเรียบร้อย เนี่ยฮะ แต่อันนี้อันนี้แบบอันนี้ไม่ได้ขิงนะครับอันนี้พูดในเชิงแบบว่าความรู้นะฮะต่อให้นิกไม่ดึงนะครับเมื่อกี้ skill หนึ่งผม cooldown แป๊บเดียวแล้วก็แบบเราสามารถแบบฟึบฟึบฟึบฮึดฮัดโชไปหาไวโอเลตได้นะครับเพราะงั้นเนี่ยใครหยิบไวโอเลตมาแล้วเจอลิโป้เนี่ย ต้องบอกเลยว่าต้องแบบยืนดีๆเลยนะครับแบบระวังดีๆเลยไม่งั้นเนี่ยฮึดฮัดโชมาเนี่ยไวโอเนี่ยโอกาสตายสูงมากนะครับหนียากด้วยนะฮะ ไวโอกิ้งได้ทีเดียวแต่ลิโป้ฮึดฮัดโชได้สามรอบนะครับผมตรงนี้มีบับบูให้เวทอีกแล้วฮะแต่ผมอยากได้ป้อมกลางเหลือเกินฮะตรงนี้ ตีครับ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 เรียบร้อยฮะ ป้อมกลางคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ พยายามอย่าให้แตกโดยเด็ดขาดนะฮะ อืมจึ๊บอืม ตรงนี้มีไวโอครับ เล่นซะหน่อยละกันแต่น่าจะได้แค่นี้ครับเข้าลึกเกินเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะประวัติศาสตร์ซ้ำรอยตายอีกรอบนะครับอ่า ฟาร์มไปชิวๆครับเกมนี้เนี่ยบอกเลยว่าเอมิลี่โดนผมเวทป่าหนักมากนะฮะ <laughs> เอมิลี่น่าจะเล่นยากมากๆอีกตัวหนึ่งนะครับ มาถึงผมว่าเวทตั้งแต่แรกเลยฮะ อ่าอ่าเอมิลี่บอกว่าฉันหมั่นไส้แกเหลือเกินลิปโป้แกจะเวทฉันอะไรเยอะแยะกันนะอืมฉันขอโทษนะเพื่อนฉันขอโทษอืมแต่ตัวฉันมันโหดเกินไปใน patch นี้อืมนี่แน่ตามมาจิตามมาจิตามมาสิครับมอทอสอืมโอ้โหโอ้ยโอ้ยก็มาดิครับอืมอ่าไวโอ เธอเสร็จฉันแล้วล่ะบ้าจริงเธอตามฉันมาทำไมเนี่ย <laughs> โอ้ไวโอนี่ต้องรักษาระยะห่างจากลิโป้ดีๆนะครับย้ำอีกรอบนะฮะหรือใครที่กด rank แล้วฝั่งตรงข้ามหยิบไวโอมาแล้วแบบไม่มีฟอเรนติโนอะไรประมาณนี้นะครับหยิบลิโป้เข้าป่าเลยครับรับรองว่าแบบเราสามารถปั๊มเงินจากไวโอเลตได้เรื่อยๆเลยนะครับอ่าแต่ทั้งนี้ก็หมายถึงของเท่ากันนะครับอ่าของเท่ากันลิโป้จะชนะไวโอนะครับแต่ถ้าไวโอเงินนำเราแบบว่าเราเงิน ห้าพัน ไวโอเงิน แปดพัน อันนี้ก็ไม่ไหวนะครับอ่าอันนี้อาจจะเป็นเราที่ต้องระวังนะครับ อ่าเขาเรียกว่าแผนการเงินนำทำอะไรก็ได้นะครับแบบนั้นนะฮะอ่า จังหวะนี้ครับมังกรแสงครับกระโดดสามนี่ ลิปโป้นี่กระโดดหนึ่งกระโดดสองนี่จะไม่ค่อยไกลนะครับต้องกระโดดครั้งที่สามนะครับถึงจะข้ามขื่อบางขื่อได้นะฮะ สามไหมครับ อืมโอ้ยข้างล่าง มาลุมมาตุ้มน่าเล่นมากๆเดี๋ยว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  น่าเล่นหรือเปล่านะโอ้ยเพื่อนเราตายสองครับแต่ว่าฝั่งเขายังเหลืออีกห้าว่ะ Holy Dragon had been defeated ดันกลางสักหนึ่งครับเดี๋ยวขอลงไปดูเชิงก่อนครับ โอ้ย โอ้โหเดี๋ยวนะ <laughs> ผมผมส่องเลือดฝั่งตรงข้ามแล้วเลือดเต็มกันทุกคนเลยงั้นผมตีป้อมดีกว่าครับ <laughs> ลงไปนี่ น่าจะแตกนะครับหมายถึงผมเนี่ยแหละแตกนะฮะ โอเคครับฝั่งตรงข้ามไม่กันบ้านเหรออ้าวอ้าวปา skill เล่นก่อนแล้วฮะผมปา skill เล่นเพื่อเพิ่มนะครับ เพิ่มความเร็วในการโจมตีครับผมนี่ได้ป้อมกลางเรียบร้อยฮะ <laughs> ฝั่งตรงข้ามเพิ่ง warp กลับมากันนะครับโอเคมีตัวอะไรให้เราปิดไหมฮะ มีมอทอสหนึ่งตัวเพื่อเราไล่สามน่าจะได้หรือเปล่านะ น่าจะได้นะครับ โอเคครับมอทอสตายเรียบร้อยครับผมดักตรงนี้ดีกว่าเข้ามาเลยอืมกดล้างอืมโดนเรียบร้อยอุ้ยนาตาย่าเจ็บจัดโอ้ยโอ้ไม่โอ้โห เส้นยาแดงผ่าแปดกันเลยทีเดียวโอ้โห หลอดเลือดดำที่แท้ทรู ฟาร์มกันต่อครับคุณผู้ชม รีเลือดเสร็จแล้วอืม อ่าน map แป๊บครับ ได้ป้อมกลางด้านขวาดัน เอา blue ก็พอครับณจุดๆนี้เดี๋ยวเราไปหาบวกหรือไม่ก็ไปตี dark ดีกว่าครับโอเคมีไวโอมีเอมิลี่ โอเคครับ ได้เวลาตี Dark Slayer แล้วอืม ถึงจะไม่ใช่ God Slayer ก็ตาม ตีไปครับ จึ๊บจับจึ๊บโอเค ดันขวาสักหน่อยละกัน ตรงกลางอู้ตรงกลางเพียบเลยครับตอนนี้ เพื่อนเพื่อนต้องใจเย็นๆนะเพื่อนอ้าวเพื่อนมีการ warp ด้วยครับ <laughs> ลิกเตอร์ไป warp ใส่เขาทำไมน่ะเอออู้ยตรงนี้สามตัวเข้ามาไวจังเลยแฮะ อ้าวได้นะครับเนี่ยได้นะครับเนี่ยอ้าวเรียบร้อยไปหนึ่งครับวีร่ามอทอสผมไม่สนใจครับผมสนใจตัวบางๆแต่ผมว่าน่าจะโถมได้อยู่นะโถมได้อยู่ครับจัดไปเลยจัดไปเลยเรียบร้อย ได้มาสี่ตัวครับตอนนี้มี creep หนึ่งครับผม น่าจะจบได้อยู่นะเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ให้ creep ตัวนี้ตายนะครับ โอเค ตีเรียบร้อย เหลือมอทอสหนึ่งตัวครับ เขาจะเคลียร์ creep เราได้หรือไม่อืมแล้วเขาไม่เลือกที่จะเคลียร์ creep ครับโอเค ตีมอทอสซะหน่อยฮะ นิดนึงครับ เขาหนีโอเคจบบ้านครับผม ปุ้มและก็เป็นอีกครั้งที่พวกเราปลอดภัย ขอบคุณ เอ็ม วี พี ซึ่งได้แก่ลิโป้คนนี้นั่นเองนะครับผม damage สี่สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ สำหรับสกอร์เกมนี้อยู่ที่ kill สิบเจ็ด ตายหนึ่ง assist เจ็ด เอ็ม วี พี สิบห้าจุดเจ็ด ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ อย่าลืมชูนิ้วขึ้นมากดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งหนึ่งครั้งแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ